สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนผม เอ็ม ยูสไมล์คาร์ นะครับช่วงนี้ใกล้เทศกาลปีใหม่มากๆแล้วนะครับซึ่งช่วงปีใหม่เนี่ยหลายๆคนก็เดินทางเนาะไปเยี่ยมญาติเดินทางกลับบ้านไปหาคนที่เรารักดังนั้นวันนี้ครับเดี๋ยวจะชวนมาตรวจสภาพความพร้อมรถเพื่อเราจะเดินทางได้อย่างปลอดภัยนะครับแล้วก็อุ่นใจไม่ต้องมีปัญหาตอนกลางทาง ต้องเช็คอะไรกันบ้างไปครับเดี๋ยวไปตรวจด้วยกันแล้วเผื่อเพื่อนๆจะได้ไปตรวจรถตัวเองให้มันพร้อมในการเดินทางครั้งนี้นะครับ อันดับแรกเลยนะครับคือเรื่องระบบการสตาร์ทรถแล้วก็ระบบไฟฟ้านะครับโอเคเราลองสตาร์ทดูก่อน เวลาสตาร์ทเนี่ยติดง่ายไหมพอสตาร์ทขึ้นมาเสร็จแล้วเนี่ยให้มาเช็คดูนะครับว่ามีระบบไฟอะไรโชว์หรือเปล่าโดยปกติอะครับไฟที่มันจะโชว์มันก็จะมีแค่พวกไฟคาดเข็มขัดนิรภัยหรือไฟตกใจเนี่ยก็จะเป็นไฟเบรกมือนะครับแต่ไม่สมควรว่าจะต้องมีไฟอื่นๆโชว์ขึ้นมานะครับแล้วก็รอบเครื่องก็เดินนิ่งๆอยู่800รอบแบบนี้นะครับอันนี้เป็นรอบเดินเบาเนาะอย่างเงี้ยก็ถือว่า ไม่มีปัญหาอะไรไม่มีอะไรแจ้งเตือนขึ้นมาโอเค อันดับที่2ก็คือเรื่องไฟส่องสว่างนะครับอันนี้เปิดไฟหน้าเนาะอันนี้ไฟตัดหมอกนะครับแล้วก็อันนี้เป็นไฟฉุกเฉินก็กด ไฟฉุกเฉินตัวนี้แล้วไปตรวจสอบว่าไฟส่องสว่างของทั้งคันเนี่ยมันส่องสว่างได้ปกติหรือเปล่า นะครับอ่ะมาดูกันไฟเลี้ยวกระจกมองข้างเนี่ยเวลาเราจะเลี้ยวคนเขาจะได้รู้นะครับถ้าไฟเลี้ยวขาดเดี๋ยวบางทีสื่อสารกับรถคันข้างหน้าคันข้างหลังไม่ได้นะครับนี่ไฟเลี้ยวนะครับรถคันข้างหน้าก็จะเห็นเราเปิดไฟเลี้ยวใช่ไหมอันนี้ไฟหน้านะครับก็ติดแบบนี้ ไฟหน้าติดไฟเลี้ยวนะครับด้านข้างเนี่ยเผื่อมอเตอร์ไซค์ขี่มาก็จะได้รู้ว่าเรากำลังจะเปลี่ยนเลนแบบนี้นะครับแล้วก็ไฟท้ายไฟท้ายติดนะครับส่วนของไฟด้านหลังเนี่ยเวลารถที่ขับตามหลังเรามาก็จะได้เห็นนะครับว่าเราจะเลี้ยวซ้ายหรือจะเลี้ยวขวาต่างๆนานาอันนี้ไฟตัดหมอกนะครับไฟตัดหมอกหลังรุ่นนี้จะมีไฟตัดหมอกหลังข้างหนึ่งก็ต้องตรวจว่ามันติดไหมเผื่อว่าฝนตกหนักๆนะครับทัศนวิสัยไม่ดีนะครับรถคันข้างหลังก็จะเห็นจ้าๆมาแต่ไกลเลยนะครับแล้วก็ไฟส่องกรอบป้ายติดไหมอันนี้ติดอย่างนี้โอเคนะครับกลางค่ำกลางคืนเขาจะได้เห็น ป้ายทะเบียนเราชัดๆโอเค อันนี้ไฟส่องสว่างรอบคัน ติดก็ถือว่าปลอดภัยในระดับหนึ่งเรื่องของแอร์เครื่องเสียงเนี่ยผมไม่พูดถึงนะครับเพราะว่าคุณใช้งานมันเป็นประจำทุกวันอยู่แล้วถ้าแอร์ไม่เย็นก็ไปจัดการซ่อมแอร์ซะนะครับส่วนเครื่องเสียงอันนี้ก็เป็นแค่ความบันเทิงไม่เป็นไรเราจะไม่ลงลึกกันนี้เรื่องเล็กๆแต่คนไม่ค่อยสนใจนะครับใบปัดน้ำฝนเป็นไงบ้างเวลาฉีดน้ำแล้วน้ำออกไหมอย่างเงี้ยน้ำออก นะครับ แต่ว่าน้ำออกน้อยไปหน่อยไม่รู้น้ำจะหมดหรือเปล่าอย่างนี้เดี๋ยวต้องไปตรวจเช็คดูนะครับคือใบปัดอะยังได้อยู่แหละแต่ประเด็นคือน้ำมันไม่ออกแล้วกระจกมันฝืดนะครับเดี๋ยวเราต้องไปดูกันต่อ ระดับน้ำมันเครื่องนะครับอยู่ที่จุดบนพอดีนะครับอย่างเงี้ยคือน้ำมันเครื่องยังมีอยู่แล้วก็ความหนืดของน้ำมันเครื่องนะครับเมื่อป้ายออกมาแล้วเนี่ยยังมีความลื่นดีอยู่อย่างนี้ก็ยังโอเคนะครับอย่างนี้ก็ใช้ได้เดินทางได้นะจ๊ะ น้ำมัน power เนี่ยไม่ควรเติมล้นนะครับแต่อันเนี้ยมันอยู่ขีดล่างพอดีนะครับขีดล่างเราจะเรียกว่าขีดมินเวลาที่เครื่องเย็นเนี่ยมันอยู่ขีดล่างพอดีอย่างนี้คือโอเคถ้าเครื่องร้อนๆเนี่ยมันจะอยู่ที่แม็กนะครับห้ามเกินนี้นะเติมเยอะไม่ดีนะครับเดี๋ยวมันจะเกิดการรั่วได้มันมีแรงดันนะครับเรื่องนี้สำคัญมากนะครับให้มาดูระดับน้ำยาหล่อเย็นด้วยตอนนี้เราเรียกว่าน้ำยาหล่อเย็นนะครับมีหน้าที่ระบายความร้อนของเครื่องยนต์นะครับด้านล่างจะมีคำว่ามินด้านบนจะมีคำว่าแม็ก ให้มันอยู่เหนือกว่ามินนะครับตรงนี้ตรงตะเข็บแต่อย่าให้เกินแม็กนะครับเวลาที่มันระบายความร้อนแล้วเครื่องยนต์ร้อนๆเนี่ยมันจะถ่ายมาพักไว้ตรงนี้นะครับแล้วเวลาที่มันเย็นลงเสร็จมันก็จะถูกดูดกลับเข้าไปวนระบายความร้อนในเครื่องยนต์ออกมาใหม่ฉะนั้นตัวนี้ควรจะต้องมีอยู่ในระดับนะครับซึ่งรถใหม่ๆไม่ได้ออกแบบให้เราเปิดฝาหม้อน้ำได้เพราะถ้าเราเปิดฝาหม้อน้ำที่ตัวหม้อน้ำโดยตรงเนี่ยน้ำมันจะพุ่งนะครับมันจะลวกมือเราฉะนั้นมาตรวจสอบจากกระปุกตรงนี้จะง่ายกว่าว่าของเหลวเนี่ยยังอยู่ในระดับ ที่สมควรหรือเปล่าให้ดูตามท่อยางพวกนี้ด้วยนะครับมีการรั่วซึมไหมข้อต่อนะครับมีการรั่วซึมของของเหลวไหมนะครับ อย่างเงี้ยไม่มีการรั่วซึมอย่างนี้เดินทางไกลสบายใจได้ว่าเครื่องไม่ฮีทไม่ไปตายกลางทางแน่นอนนะครับรวมถึงตรงนี้รังผึ้งหม้อน้ำด้านในนะครับก็ให้ไปไล่เช็คด้วยว่ามีคราบน้ำไหมมีคราบน้ำยา มันรั่วออกมาไหมนะครับนี่แล้วก็ตัวนี้ด้วยนะครับเนี่ยถ้ามันมีน้ำยารั่วแสดงว่าเกิดการรั่วนะครับซึ่งเดี๋ยวพอน้ำยาระบายความร้อนไม่มีเนี่ยมันก็จะทำให้ เครื่องฮีทได้นะครับหลังจากนั้นก็มาดูน้ำมันเบรกนะขับรถต้องเบรกเนาะสียังใสไหมถ้าสีมันดำมากแล้วควรต้องเปลี่ยนนะครับมันอยู่ในระดับแม็กซ์พอดีนะครับไม่ควรเกินกว่านี้ไม่ควรล้นไปกว่านี้นะครับอย่างนี้ถือว่าโอเคนะครับอ่ะมาดูสายพานขอบแตกรุ่ยแล้วหรือยังนะครับขอบมันแตกมันรุ่ยแล้วหรือยังอย่างนี้ยังอยู่ในสภาพที่ดีอ่ะมาดูแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่เนี่ยก็ควรต้องตรวจสอบเรื่องของน้ำกลั่นอะไรพวกนี้กันด้วยแต่อันเนี้ยเพิ่งเปลี่ยนแบตไป24เดือน7 65ก็คือปีนี้นะครับ ฉะนั้นอันนี้โอเคไม่มีปัญหาอะไรนะครับแบตเตอรี่เนี่ย ลองดูนะครับว่าถ้ามันปิดไว้อย่างนี้ลองเปิดมาดูสักนิดนึงนะครับมันมีรูให้เติมไหมถ้าเกิดว่ามันมีรูให้เติมก็เช็คน้ำกลั่นด้วยนะครับแต่อันเนี้ยไม่มีรูให้เติมก็โอเคก็มาดูตาแมวนะครับตาแมวแบตเตอรี่ว่าไฟชาร์จยังดีอยู่ไหมอย่างเนี้ยตาแมวยังสีเขียวๆอยู่นะครับตาแมวสีเขียวๆอยู่ซึ่งสีเขียวๆแบบนี้คือไฟโอเคนะครับและตะกี้เราสตาร์ทติดชึ่งเลยอย่างนี้ก็คือจบนะครับขั้วแบตเตอรี่มีขี้เกลือไหมถ้ามันมีขี้เกลือหมายความว่าเราอาจจะเคยเติมน้ำกลั่นล้นแล้วมันเกิดเป็นขี้เกลือรอบๆตัวนี้มันทำให้การ จ่ายไฟหรือการหมุนเวียนไฟไม่ดีนะครับให้เราเอาน้ำร้อนมาลวกลวกเสร็จแล้วเป่าให้แห้งเช็ดให้แห้งนะครับขั้วสะอาดอย่างนี้มันถึงจะจ่ายไฟได้ดีนะครับผม แล้วก็หลังจากนั้นก็ดูตามพวกจุดต่อปลั๊กไฟต่างๆนะครับในห้องเครื่องนะครับไม่มีการแตกชำรุดนะครับถ้าเกิดว่าดูแล้วมันมีการชำรุดแสดงว่าอาจจะหนูกัดสายไฟมีรอยแทะหรือเคยมีใครไปรื้อมันอย่างนั้นเนี่ยอาจจะทำให้มีปัญหาได้นะครับ ก็มานั่งไล่ดูท่อน้ำมันท่อต่างๆถ้าไม่มีการรั่วซึมโดยรวมอย่างนี้สวยๆแบบนี้ ก็สบายใจได้ในระดับหนึ่ง
เมื่อครู่ที่น้ำมันไม่ค่อยออกเป็นเพราะว่าน้ำในกระปุกมันเหลือน้อยนะครับ อันนี้ผมก็เลยเติมน้ำเข้าไป แล้วก็ไม่ลืมที่จะเอาน้ำผสมสไลด์นิดหน่อยนะครับ เพื่อเวลาปัดกระจกจะได้ลดพวกคราบมันจากตัวแมลงที่มันบินมาชนกระจกหน้านะครับ การเติมสไลด์ลงไปนิดหน่อยเนี่ยช่วยได้ไม่ต้องเติมเยอะนะ เติมนิดหน่อยพอแบบนี้ไอ้ย่า
ลมยางจำเป็นต้องเติมด้วยนะครับ เพราะว่าการขับขี่ทางไกลเนี่ยความปลอดภัยก็ขึ้นอยู่กับยางสี่เส้น ดอกยางไม่มีฉีกขาดบาดบวมนะครับ อันนี้เป็นเรื่องที่ต้องตรวจสอบ แล้วก็เรื่องของ จานเบรกเรียบดีไม่กินจานเวลาเบรกจะได้มั่นใจนะครับผ้าเบรก ถ้ายังหนาอยู่ก็โอเคนะครับ
เรื่องของลมยางก็เช่นกันนะครับ ผมจะให้ความสำคัญเรื่องลมยางมากๆเลย เพราะว่าการเกาะถนนดีหรือไม่ดีเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับลมยางที่เราเติมไปนะครับ บางทีลมยางอ่อนเกินไปก็ไม่ดีนะครับ รถก็กินน้ำมัน ถ้าลมยางแข็งเกินไปนะครับ มันก็จะทำให้การขับขี่มันกระด้าง เวลามันจ้ำเนินจ้ำคอสะพานมันก็จะเด้งเด้งเด้งครับ ก็จะควบคุมรถยากซะอีก ฉะนั้นให้เติมตามมาตรฐานผู้ผลิตนะครับ ส่วนมากเขาจะติดที่ข้างประตูมาให้ เราก็ไปอ่านซะว่ารถรุ่นเราควรจะเติมเท่าไหร่นะครับ การเกาะถนนจะได้ดีและปลอดภัย
ภาษีก็ต้องดูนะครับ ไม่งั้นเจอด่านตรวจเดี๋ยวจะโดนจับนะครับ อันนี้ยังมีอายุพอใช้ได้ แต่เดี๋ยวต้องไปต่อแล้วแหละ
พอเราเติมน้ำฉีดกระจกเสร็จแล้วเราก็มาเทสอีกทีปรากฏว่าใช้งานได้ดีครับทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังแต่ด้านหลังเนี่ยน้ำมันจะเดินทางไปช้านิดนึงเพราะว่ามันใช้กระปุกน้ำตัวเดียวกันนะครับซึ่งท่อกว่ามันจะเดินไปถึงด้านหลังก็ใช้เวลาสักนิดนึงแต่ก็ใช้งานได้ดีแล้วครับ
ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมเติมน้ำมันเต็มถังด้วยนะครับ เวลารถติดช่วงเทศกาลบางทีถ้าน้ำมันเหลือน้อยใจมันก็สั่นๆนะครับ อ่ะเติมเต็มถังกันก่อนดีกว่า หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับใครก็ตามที่จะเดินทางช่วงปีใหม่กันนะครับ อย่าลืมไปตรวจเช็ครถตามที่ผมบอกด้วยนะครับ ในช่วงวันหยุดนี้เราจะได้มีความสุขกับคนที่เรารักอย่างราบรื่นสวัสดิภาพขอให้ทุกคนปลอดภัยและมีความสุขในช่วงปีใหม่นะครับ ผมเอ็ม ยูสไมล์ค่ะ บ๊ายบาย